ชุบหน่อยชุบหน่อย แก๊ป
โอเคพี่ โดนไม้สองไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาดิเล่นดิ
ได้ยังไงพี่
ไหนวะ ชุบยูเป็ดชุบยูเป็ดเดี๋ยวกูยิง
เออมึงยิงไปกูรอกัน
ครบกูดิ
เออมึงยิงไปเลย
ยอดยอดยอด ตัวนี้พอเลย
พี่เปาชุบหน่อยพี่หมี
ยิงหน่อยพี่ ยิงมาบนรถดิ
ไม่ยิงนะพี่บ๊อบไม่ยิง
เทสลาเก็บหน่อยเทสลาเก็บหน่อย
ลูกหมดแล้วลูกหมดแล้วลูกหมดแล้วมันชนเดียวกลางแล้วมันลูกหมด
เร็วๆหน่อยตรงรถอะปิดมันเร็วๆ
เออปิดมันพี่อย่าแย่งกันเล่นนะพี่ไอ้เหี้ยตัว
ที่มันอยู่ตรงรถอ่ะ
ขึ้นรถทัน
ปังมัน
พี่ห่อเลยตัวเดียวเองห่อเลยที่เหลือห่อเลยเนี่ยห่อเลย
ปิดดิปิดดิ
เฮ้ยแขนหนึ่งอ่ะแขนหนึ่งอ่ะแขนหนึ่งอ่ะ
ตายพี่ตายตายตายแล้วตายแล้ว
ออกเลยพี่
ตายได้ไงวะท่าเมื่อกี้
ห่อเลยห่อเลย
บรรจุกล่องไม่ได้
ทิชชู่หมดว่ะ
ห่อหมดแล้วห่อหมดแล้ว
พี่ห่อดูห่อให้
พี่เปาห่อหน่อย
นะพี่ออกกันนะ ออกแล้วเหมือนกันพี่ออกแล้วเหมือนกันออกซ้ายออกซ้าย
ปั๊บไปด้วย
พี่เปา
พุ่มสอง
ไปไหนเนี่ยข้างหลัง
หลังเหรอ รถผมไม่มีกล่องเก็บ
นั่งหลังมาละมานั่งหลังไทย
เอาเด็ก
ฝั่งซ้าย
รถผมไม่มีกล่องเก็บ เบอร์มาขอ ชีวิตชีวิตเด็ดใจแรง
ไม่โคตรนาน
ยืนไปนาน
ก็ติดเต้นกันมากกว่า แต่เราก็น่าจะอ่อนลงนั่นแหละ
ไม่ได้ตีเลยไงแต่เดิมพันกันไม่หยุด
เอาดีบ๊อบไอสัตว์ ถึงเหรอน้อง
ถึง
ไม่ถึงก็ดิรถมันสะบัด
เอาใหม่ป่ะใหม่ป่ะใหม่ป่ะใหม่
<laughs> ตำรวจมาได้เสียง
ฮอหมอมั้ง
ฮอ
ฮอหลวดนู่นฮอหลวด
แต่นู่นละแต่กันไอ้ไหนปะ
ไม่ไหนใกล้ปืน ผมมีกล่องให้นะพี่เลขอะไร
มีสองมีสามอ่ะเลข2 6
พี่มี
ลูกเบิร์
ไม่มีพี่หนึ่ง
ใครมือว่างปะ
อยู่ใต้สะพานอยู่
ไม่มีไอ้นี่นั่งอยู่ด้วยต้องขับพอ
ชั้นสาม
พี่เอ็กโยนอีกแล้วไอ้เอ็กโยนอีกแล้ว
ตามโดนตลอไล่
จับเวลาประมาณ
ไปรับจานหน่อยดิผมโดนตลอไล่อยู่ไปรับไม่ได้
ส่งจีผมว่าสารติ20 ปิดครับ
ไม่ได้มาเอาหน่อย
ไม่เกินตี 1:10พี่เปานอนก่อนได้นะพี่
ไม่นอนไม่นอนมึงให้กูอุ้มช่วยป่ะมึงให้กูอุ้มช่วยป่ะ
เออไปอยู่บ้านป่ะเดี๋ยวพี่เปาอุ้ม
ไม่ได้เล่นบ้านป่ะ
พี่กูแยกก็ได้นะ
ก็เผื่อไว้ก่อน
บ้านไหมหรือจะไม่เล่น
ก็เผื่อเล่น
เฮ้ยศพหาย
ศพหาย
เออ
เรื่องเด้งกันเหรอวะ
ศพหายไปไหนไอ้ไทย
อยู่ในห้องนี้ดิ
กลับมาแล้วครับอุ้ยพี่อุ้มใครอ่ะ
อุ้มแมวน้ำโลสอง
ได้เหรอทางลงไม่ได้ใช่ปะ
ไอ้ไทยฝากด้วยนะศพมึงอ่ะเฮีย
ไปขับไป
ข้างบนเหรอข้างบนตรงไอ้ตรงกลางอะนะ
แมวน้ำโลสอง
พี่ไทยอยู่พี่ไทยตินต้องอยู่บ้านไหมเนี่ยครับ
ออกมาก่อนก็ได้ออกมาเล่นก่อน
ได้
ตึกชั้นบนสุดไหนเนี่ยเกิดใครเกิดขึ้นมา
แต่บ้านอย่างนี้ตำรวจเขายาก มันเด้งเหรอวะผมไม่
ได้
แต่มันก็ไม่ได้เด้งนะ
อ๋อตึกนู้น
เว้ยเอ้ย
ตอนใช่ก็บอกลานจอดรถก็จบละเอาจริงอะ
เรียกไม่ถูกไงก็บอกที่ไม่ถูก
พี่จีอยู่ปะเนี่ยมาเล่นกับผมเลยดิผมหอมมันไม่ติดหมดเวลา
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาแล้วเอามาให้หอยสอง
พี่เค้กต้องให้พี่เช็คกี้แยกรถไปเลย
อยู่ไหนอยู่ตรงไหน
ไม่พอ
ไอเอ็กอยู่ไหนเอ็ก
เลเวลล่าง
ไปเลย
เลเวลล่าง
มันลงยังมันลงยังมันลงยังจามันลงยัง
ตี
แยกกันนอกโลกใช่ปะ
ปักปักปัก
แกรสโซฮอล
แยกไงขึ้นธรรมดาดีกว่า
เคมันอยู่ไหน
พี่สั่งเวมันตรงไหนดีวะพี่
ไม่แยกข้างนอกนะ
ให้ห่อตรงไหนดีวะ
ไม่มันต้องไปสั่งเวมันใหม่พี่ชุดขึ้นมา
นั่นแหละ
มันอยู่ใช่ป่ะมันลงชั้นล่างแล้วใช่ป่ะ
บนแล้วทำ
พี่จีเอาไงตรงนี้ไหม
นี่ก็ได้
โคตรแรงอ่ะ
พี่พีเอ็กกับ
คนละฟิลกับรถกบเลยเราเลยพี่
มีปืนมีปืน
แรงแรงแรง
จะบอกว่าสายว่าแกงเขาไม่มีชีวิตแกงนะพี่เขาไม่บ้าน
มีพ่อเลขเอ็นดีเขาใส่แล้วมันมีชีวิตกันทุกคน
อุ้มหมดใครจะมาช่วย
ตำรวจมันว่างแน่เลยวะ
ไม่หมด
ทากะโดนแล้วดาวินโดนแล้ว
มันมีแก๊งอื่นอุ้ม
ไม่มันเนี่ยมันนั่นแหละมันยืนอยู่น่ะเอามันไหน
ไม่มีแจ้งด้วยนอกโลกมันก็ไม่ได้แจ้งว่ะ
ไม่ได้เล่นบ้าน
ไม่ได้บ้านพี่ไม่ได้บ้าน
ทำจุดสวิตช์ข้างนอกเลยถ้าจะทำจุดสวิตช์อ่ะ
ไปหูตีจ้า
แก๊งอื่นก็เยอะมันจะไหวมั้งไม่ต้องสวิตช์ก็ได้
เนี่ยกูโดนซาเวทชน
เก็บบ้านครับ
เล่นบ้านไม่ได้นะ
ไม่ได้บ้านไม่ได้ไม่ได้บ้าน
ไม่เผื่อ
อะไรคือเล่นบ้านไม่ได้คือไงวะ
เล่นบ้านไม่ได้
ครับตกลงกับทีซีไว้ใช่ไหมว่าห้ามเล่นบ้าน
พี่ไหมมาติน
หรือไงไม่
จะได้ไปเอาฮอ
มึงก็ต้องอุ้มแช็ค
คือไงวะเล่นบ้านไม่ได้
น่าจะทำข้อตกลงไม่เล่นบ้าน
ไม่นึกว่าจะให้เอาฮอไปไงถามดูเฉย
แต่ก็อุ้ม
ศพหายมันไม่แจ้งด้วย
ไอ้สองคันเลยนะครับ
ลากไปน้อง
แล้วแก๊ส
พี่เปาไม่ต้องลงนะพี่บอลหลัง
โอเค แล้วเราสามตัวอุ้มไม่ช่วยไหมมันอุ้มกันเหรอวะ
เราแบบ
แถวไหนอ่ะ
สับหลอกนะพี่
ชิวชิวเลยใช่ป่ะชิวเลยใช่ป่ะชิวเลยใช่ป่ะ
อ่านกระดาวของ
โอเค
ทีมยังอยู่ที่เดิมอยู่ใช่ป่ะ
ยังอยู่
เอาให้อุ้มนะ
จริงนะเดี๋ยวกูซ้ำ
มีดมีไม้เหรอ
รอด้วยรอด้วย
ได้เดี๋ยวกูซ้ำ
ใครจะจูนรถทิ้งนี่แม่งทีละ3 ล้าน
ถือไปกี่ศพอ่ะ
แต่วะ
รีบ3มา2
อุ้มยังไงก็ได้อะถ้าโดนไล่ก็ยื้อให้นานก็ได้อะ
เอ็กจอดไหนอ่ะ
ไม่ไหวพี่บอกเลยนะพี่เปาพี่ไม่ต้องฝืน
ไปยัง
ใจอยากเล่นนี่ใจอยากเล่นพี่จะไปไฟไม่ได้เดี๋ยวผมอุ้มอ่ะหาไฟไหมพี่เปา
อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวเอา
ไปหาไฟไหม
พี่เอามาติพี่เอา
อะไรนะ
ตัวหลุดมาแล้วพี่
ไม่พี่ไปหาไฟ
ตัวหลุดมันอยู่ไหนล่ะ
ตอนนี้พี่อยู่หน้าคุก
ไม่พี่อยู่ได้ชิวแล้วชิวแล้วพี่จะพักแล้วพี่อยู่กับน้องได้
นั่งรถเปื่อยๆเงี้ยอุ้ม
ไม่เปื่อยไม่เปื่อยไม่เปื่อยก็อยู่กับเพื่อนน้องนี่
ที่แถวโรงพยาบาล
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อน
น้ำมัน
ฮัลโหล
ไว้ให้หน่อยได้ปะ
รถอะไร
ปั๊มไม่ได้พี่เอแซอุ้มเยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวมึงต้องรอกูเสร็จเนี่ยเดี๋ยวถามให้เอากี่คันนะ
กูอยู่ในเมือง
เลย
เดี๋ยวกูลองดูก่อนเดี๋ยวกูลองดูคืนนี้
ไม่ได้เขา
แก๊งกูจบเดี๋ยวกูถามให้
โคตรด้วยไม่เยอะทำไมเยอะโคตรโคตรอ่ะ
มี
อยู่ไหนกันนะครับ
สะพาน3 ล้าน
เอแซอุ้มตาเล่อะอยู่หน้าโคก
เออพรุ่งนี้มึงเล่นกี่โมงอ่ะ ทุ่มหนึ่ง 3 ทุ่ม 3 ทุ่มเออเดี๋ยวกูจัดการให้
สเตเดียม2คันนะพี่
โทรมาหากูอีกทีแล้วกันพรุ่งนี้โอเคปะ
ยาละ
โอเคเพื่อนโอเค เออมึงโทรมาด้วยแล้วกัน โอเค
พี่เหรอ
ติดถึงมือแล้วบอกพี่
พวกนี้มันก็จะมี
มีใครไม่ได้อุ้มไหมพี่เดี๋ยวอุ้มคนเลยครับ
ติน อยู่ตรงพาวเลยครับพี่
คนนะเจ๊พี่จะบอกว่ามึงไม่ได้อุ้มนะ
กูอุ้มอยู่ ทหาร นอกเมืองเลย ต้องมากเลยพี่ขอให้ทหารบ้านปาเตสอ่ะอยู่บ้านปาเตส
เอานี่ใครเลยสัตว์ ไอ้แซฟ
เอามาให้ผมถือไหม
ไอ้
แล้วผมไปนั่ง
เลเวลล่าง
ฝั่ง
คันหนึ่งนะ
พี่
เล่นเลเวลล่าง
นั่งหลัง
เดินไปล่างใช่ไหมพี่
ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่กำลังมุ่งหน้าไปเออ
จะซ่อนไปเลย
ไปได้ข้ามเมืองบนข้ามเมืองบน
ต้องนั่งตรงพี่เปาอ่ะ
ใช่ใช่
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ผมถือเองพี่
เออ
พี่เปามานั่งหน้า
มาเดี๋ยว
ถ่ายที่กูปรับปบเปิดรูปศพดิ
ไอ้ไทยมันได้ยังมาไทยมา
ไอ้ตันเจ
แนวนอนว่ะ
ไอ้ตันเจถ้ากลับไป
ไอ้นะ
นี่ไงไป
ไอ้ไหนโดน
มันบอกแล้วนี่ไนมันพูดไปแล้วนี่
ว่าไนโดน2 คันแต่มันไม่บอกตอนที่มัน
บอกว่าตอนโดนจับไงไม่มีใคร
มันบอกว่าโดนฮอแท็กก่อนหน้านี้
อันนี้บอกแค่โดนฮอแท็กแล้วก็หายไปเลย
เมมอยู่ป่ะเมมอยู่ป่ะ
เออน้องมันเม้มละแต่ยังไม่เป็นไร
ไม่นะพี่ผมตอนนี้
คนช่วยป่ะที่คุกอะ
ที่ ไม่ได้ไม่มีที่ซ่อม ลากยาวๆ
เซอร์วิสไม่ได้เลย
ตินมันอยู่แถวแถว
วัดใจอย่างเดียวอย่างเงี้ยใครเจอก็ยื้อนานแค่นั้นเอง
วัดใจอ่ะระวัง
ตินมีถังน้ำมัน
ประชาชนประชาชื่นนะ
กำลังไป
กูโดนชนสองรอบปะเนี่ย
เมืองแย่
แน่วัดจริงประชาชนประชาชีพอ่ะ
เอาอะไรมันไม่เอาศพมาให้เราจริงๆนะ มันก็ไม่แจ้งข้างนอกด้วย